คุณยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ไหมคะ
อยากฟิตหุ่น แต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไง ลองทำโปรแกรมออกกำลังกายต่างๆ มากมาย แต่ก็ยากเกินไปจนไม่สามารถทำตามได้ เลยอยากเริ่มกินคลีน แต่ทำได้แป๊บเดียวก็หลุด ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้ ดาวมีคำตอบมาให้ค่ะ
ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เจอปัญหาที่ดาวเพิ่งบอกไปเนี่ยในฐานะที่ดาวเป็นเทรนเนอร์มา ห้า ปีเกือบจะ หก ปีแล้วนะดาวขอแนะนำหนึ่งข้อค่ะ นั่นก็คือให้คุณหยุดค่ะ หยุดทำตามที่คนอื่นว่าดีนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณกินคลีนแล้วเหมาะกับรูปร่างของคุณเองเนี่ยคุณจะเห็นผลลัพธ์แบบที่ตัวคุณเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นไวขนาดนั้นค่ะ และข่าวดีนะคะก็คือดาวจะมาสอนวิธีนี้ให้กับคุณฟรีๆเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เวลาที่เราไปช้อปปิ้งเนี่ยเราก็จะมีไซส์เฉพาะตัวนะคะ เสื้อผ้ารองเท้าถ้ามันเล็กไปหรือว่าใหญ่ไปมันก็จะหลวมมันก็จะคับนะคะ ใส่แล้วไม่สบายตัวนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ การกินคลีนนะคะ ถ้าหากว่าเรากินตารางที่มันไม่เหมาะกับเราสัดส่วนที่ไม่เหมาะกับเรา ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาว่าดียังไง เราทำแล้วมันก็จะไม่เห็นผลลัพธ์ค่ะ นี่ก็คือเหตุผลนะคะว่าทำไมวันนี้นะคะ ดาวถึงจะมาสอนวิธีการจัดตารางแบบ perfect meal plan ให้กับคุณนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตารางนี้มีแต่คนถามดาวนะคะ ว่าคุณดาวคะตัวคุณดาวเองเนี่ยกินยังไงให้มีหุ่นลีนแบบนี้นะคะ ให้มาแชร์ให้หน่อย แล้วก็มีหลายท่านเลยค่ะ ที่บอกว่าขอจ่ายเงินเพื่อให้ดาวเนี่ยวางแผน meal plan ให้กับส่วนตัวเขาค่ะ ซึ่งปกตินะคะ rate ของดาวเนี่ยก็คือดาวจะเก็บที่ สามหมื่น บาทนะคะ ในการวาง meal plan ให้เป็นรายบุคคลค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยค่ะ เพื่อเป็นการขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามดาวมาโดยตลอดแล้วก็ตั้งใจทำ challenge เนี่ยดาวจะมาสอนวิธีนี้ให้กับคุณฟรี แบบไม่คิดตังค์สักบาทเลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำนะคะก็คือมาที่ไลฟ์ค่ะ เวลา สองทุ่มวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ในไลฟ์นี้จะเป็นเวิร์กช็อปที่ดาวจะสอนให้คุณทีละ step ให้คุณเข้าใจแจ่มแจ้ง และที่สำคัญนะคะ คุณจะสามารถวาง meal plan ให้กับตัวเองได้แบบไม่ต้องจ่ายเงินเลยค่ะ ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ลงทะเบียนค่ะ เพื่อรับแจ้งเตือนไลฟ์ตอนที่ดาวทำเวิร์กช็อปนะคะ เพราะไลฟ์นี้มูลค่า สามหมื่น กว่าบาทนะคะ ถ้าคุณไม่มาเนี่ยน่าเสียดายมากๆเลย หลังจากที่ดาวไลฟ์ดาวก็จะลบทันทีนะคะ ก็อย่าพลาดเลยค่ะ รีบลงทะเบียนตอนนี้เลยนะคะ ก่อนที่ดาวจะเริ่มไลฟ์ค่ะ